การที่มนุษย์เราจะไปอยู่นอกโลกนั้นจะอยู่ได้อย่างไร อย่าได้คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ แนวคิดที่ว่ามนุษย์นั้นจะไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์หรือดาวอังคาร จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นแค่ความฝันอีกต่อไป แต่การจะไปอาศัยที่ดาวดวงอื่น มันก็ยังมีข้อจำกัดที่น่าสนใจอยู่ อย่างเช่น ดาวอังคารนั้นจะมีแรงดึงดูดแค่ 38% ของโลกเท่านั้น ในขณะที่ใกล้สุดดวงจันทร์เองนั้นก็มีแรงดึงดูดแค่1ใน 6 ของโลก
ตอนเราไปดาวดวงอื่นน่ะเราจะมีแรงโน้มถ่วงที่จะเหมือนโลกของเราหรือร่างกายเราไม่ต้องปรับตัวมากขนาดนั้น
เจ๋ง นี่
แต่น่าจะเรื่องเวียนหัวมากกว่าป่ะถ้าเราดูกราฟิกนะครับเรามองขึ้นไปปุ๊บแล้วเราเห็นอีกคนนึง
คิดว่าจะเกิดความเคยชินมากกว่า เพราะว่ามนุษย์เรานั้นสามารถปรับตัวได้อย่างแน่นอน เมื่อล่าสุดนี้เองครับ มหาวิทยาลัยเกียวโตและบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ของญี่ปุ่น ได้จับมือกันเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาแรงดึงดูดที่แตกต่างนี้นั่นเอง ด้วยการออกแบบอาคารพักอาศัยรูปแบบใหม่สำหรับดาวอังคารและดวงจันทร์ อาคารรูปแบบใหม่นี้จะถูกระบุว่ามีลักษณะเป็นรูปทรงกรวยที่จะหมุนอยู่ตลอดเวลาสร้างแรงเหวี่ยงหนีศูนย์เพื่อให้เกิดแรงโน้มถ่วงเสมือนในระดับเดียวกันหรือใกล้เคียงกับแรงโน้มถ่วงบนโลก ในอาคารนี้นั้นจะมีส่วนอาศัยหลัก ซึ่งจะประกอบไปด้วยอากาศ พลังงาน อาหาร พืชพันธุ์ ดิน และรวมไปถึงน้ำจืดที่จำเป็นต่อการอยู่รอดของมนุษย์ ในขณะที่มีแหล่งน้ำคล้ายกับมหาสมุทรที่ติดตั้งไว้ด้วย
เข้าใจแล้วว่า
นะฮะ
centrifugal force ก็คือ ตอนเด็กๆอ่ะเราเคยน่าจะเคยเล่นนะ เราเอาถุงพลาสติกมาเทน้ำ
อืม
ฟลุปแล้วก็เราเหวี่ยงเร็วๆอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วน้ำมันจะไม่หก
อ๋อ
ก็คือเป็นtheory เดียวกันเลย
เป็นการสร้างแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะก็ให้มันเกิดแรงโน้มถ่วงที่อยู่รอบควงอยู่รอบๆตัวเราก็จะแบบติดกับฝาผนังถุงทำไมพ่อไปนึกถึงรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังก็ไม่รู้อะ
ประมาณนั้นแหละ ไอเดียคล้ายๆอันนั้นเลย
คล้ายๆ รถปี 2050 ครับ ตอนที่จัสตินอายุครบ 50 พอดีเนี่ย เราจะได้เห็นผลงานนี้ไปอยู่บนดวงจันทร์